เต็กฟิลิปครับเอาเรือนนี้ครับ
<laughs> คงไม่ไหวอะครับเอาเดี๋ยวผมคุยกับเขาขอลดให้สัก2%
2 ล้าน
พอได้
โอ้โหแหมโชคดีก็ไปให้กำลังใจนักกีฬานะฮะ
เออใช่ ค่ะ
ก็คนไทยเหมือนกันนะครับนี่ก็ส่วนหนึ่งมีเรื่องเงินอัดฉีดนิดนึงไหมล่าสุดตัว
ค่ะ
น้องเล็กเห็นบอกได้เท่าไหร่นะคุณนิธินาถ
ค่ะ
เหรียญทองแดงอ่ะ
ไหนถึงไหนแล้วน้องเล็ก
เนี่ย
ล่าสุดตัวเลขอยู่ที่ 9,020,000บาทอ๋อจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
ทองแดงนะโหได้เยอะนะ
4 ล้าน
มีช่องสามให้ด้วยหลายหน่วยงานด้วย
ช่อง 3ให้ 500,000 แล้วก็คุณตันแน่นอนนะอิชิตันให้ 500,000อ๋อแมคโดนัลล์เขาก็ให้แมคโดนัลล์เนี่ยเมื่อตอนที่วันที่น้องแต้วได้เหรียญ ทองแดง
ครับ
เหรียญเงินน้องแต้วได้เหรียญเงินกลับมาเนี่ยวันนั้นเลยนะแมคโดนัลล์แจกโค้กฟรีช่วงเวลารู้สึกว่าจะเป็นเที่ยงถึงบ่ายโมง
ที่ไหนที
ฟรีฉลองทุก่สาขาทั่วประเทศ
อ๋อเหรออ้าวทำไมไม่บอกฮะเนี่ยมันผ่านมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ตั้งแต่วันที่น้องแต้วได้เหรียญเงินนั่นแหละ
อ๋อเหรอโอ้โหแม่
แล้วก็ร้านเนี่ยเจ๊จงของทอดอะตรงโลตัสที่มาขายตลาดนัดดาราของเราด้วยอะแจกน้ำซุปฟรีเมื่อวันที่น้องแต้วได้รางวัลเหมือนกันได้เหรียญกลับมาเหมือนกัน
เออเออ เหรอ โอ้โหแม่ นี่เหรียญสมัยก่อนเหรียญทองแดงก็ได้ไม่ถึงเท่านี้นะ เป็นไม่เท่าไหร่นะ
อันนี้มากขึ้นเรื่อยๆ
โอ้โหนี่9 ล้านนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดแก้วพงประยูรได้เขาบอกได้ถ้าเหรียญทองร่วม70
ให้กำลังใจ
ล้านเนี่ย โอ้โห
คือไม่ต้องถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกับแจ็คพอตอ่ะ
เอาตังค์ไปทำอะไรเนี่ย มีทำเรื่องขอเลื่อนยศด้วยนะครับ
ใช่
นี่ก็คือ
ข่าวกีฬา
บรรยากาศของโอลิมปิกนะครับเดี๋ยวรอดูกันเราเอาพักสักครู่หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาก็มีเรื่องของคดีอาชญากรรมมีอุบัติเหตุ
ค่ะ พักนอกกันดีกว่าใช่ อุบัติเหตุใหญ่ด้วย
เดี๋ยวกลับมานะฮะครู่เดียวครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่โอ้โหสลดหดหู่หัวใจทำให้คุณพ่อใจสลายเลยครับวันนี้ดูหนังสือพิมพ์
ค่ะ ตี 5:30
คือใครเป็นพ่อเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกดีฮะว่ามีลูกสาวแล้วสูญเสียไปเนี่ย มันพูดไม่ออกจริงๆเป็นความสูญเสียที่
ค่ะ
อธิบายไม่ได้เนี่ยดูภาพของคุณโกวิท
นี่ดูหน้า จากคมชัดลึกนะ
ดารารุ่นเก่านะครับร้องไห้
เห็นหน้าชัดเจน
หัวใจสลายฮะ สูญเสียลูกสาวไปอย่างไม่มีวันกลับนะครับน้องหน้าตาดีด้วยนะครับ
น้องไม้นะ
เรียนก็เก่งมีความสามารถแล้วก็จะเป็นดารานักแสดงในอนาคตคุณพ่อก็บอกว่าวางแผนให้กับลูกเอาไว้แล้วเนี่ย คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเกือบจะ6 โมงเช้า บริเวณที่เกิดอุบัติเหตุคือในช่วง ทางต่างระดับ รัชวิภาคือคุณผู้ชมที่ เดินทางจาก แยกรัชโยธินมุ่งหน้าไป ทางประชาชื่นมันจะมีสะพานข้าม วิภาวดีไอ้สะพานเนี่ยครับพอข้ามไปแล้วเนี่ยซ้ายมือมันจะมีตัว Y นะเป็นตัว Y ก็คือเลี้ยวซ้ายลงไปเนี่ยจะเป็นวิภาวดี
จะแยกซ้ายหรือแยกขวาค่ะ
ถ้าตรงไปก็จะเป็นประชานุกูล นึกออกไหมฮะ ทีนี้ นี่ฮะที่เห็นเนี่ยครับทีนี้ปรากฏว่ารถเบนซ์ที่น้อง
น้องไม
นั่งมา
น้องไมค์ขับ
กับเพื่อนชาย
น้องไมค์ขับ
เข้าใจว่าน้องไมค์เป็นคนขับเพราะเพื่อนชายเนี่ยขับรถไม่เป็น
ค่ะ ขับไม่เป็นใช่
มาเจอไอ้ตรงเนี้ยตัว Y เนี่ยนะฮะไอ้ตัว Y เมื่อกี้เนี่ยนะฮะมันเป็น slope อ่ะ พอรถมาด้วยความเร็วแล้วถ้าเกิดขับ แล้วดูทิศทางไม่ดีเนี่ยครับ
หล่นลงมาแยก
มันจะเหินออกมาคือจะโดนไอ้ slope แท่นปูนเนี่ยเหินแล้วตกลงมาข้างล่างตรงตำแหน่งนี้ ก็ปรากฏว่าเมื่อวานมีคนแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถเบนซ์ รุ่น 300E ทะเบียน 1A 3331 กทม พุ่งตกจากขอบสะพานลงมากระแทกพื้นด้านล่าง มีคนบาดเจ็บและก็เสียชีวิต ในที่เกิดเหตุ พยานก็เล่าให้ฟังครับพยานที่เป็นลูกจ้างสำนักระบายน้ำกทมชื่อคุณประสิทธิ์บอกว่าตัวเองเข้าเวรอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงดังเหมือนกับรถครูดกับขอบกั้นทาง สักครู่หนึ่งได้ยินเสียงเหมือนวัตถุตกลงมากระแทกพื้นดังสนั่นหวั่นไหวคือดังโครม ก็รีบเข้าไปดูปรากฏว่ามีเศษชิ้นส่วนกระจกแตกกระจายมีเศษวัสดุของรถแตกกระจายรอบๆก็แจ้งหน่วยกู้ภัยพอหน่วยกู้ภัยมาถึงเนี่ย เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เล่าให้ฟังครับว่ามาถึงจุดเกิดเหตุพบรถเบนซ์อยู่ในสภาพตะแคงขวา มีผู้บาดเจ็บนอนหมดสติไม่รู้สึกตัวอยู่ที่เบาะคนขับขายังคาอยู่ที่คันเร่ง มีร่างของผู้ชาย ทับผู้หญิงอยู่ โดยศีรษะของทั้งสองคนโผล่ออกมานอกตัวถังรถและยังถูกขอบหลังคารถเนี่ยทับคอทั้งสองคนเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะพลิกรถกลับมา เพื่อจะงัดร่างของผู้บาดเจ็บกับผู้เสียชีวิต นำส่ง โรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า พอมาถึงโรงพยาบาลทีมคุณหมอจากโรงพยาบาลเปาโล คุณหมอพิชัยแพร่ภัทระผู้อำนวยการโรงพยาบาลและทีมแพทย์ ก็ แถลงข่าวพร้อมกับคุณพ่อคุณโกวิทวัฒนกุลซึ่งเป็นดารารุ่นใหญ่นะครับมาพร้อมกับลูกสาวคนโต ลูกสาวคนโตก็คือนางสาวมันทิตาหรือมิ้น AF ก็มาถึงที่โรงพยาบาลก็คุณหมอก็แจ้ง อาการล่าสุดของผู้บาดเจ็บก็คือน้องมาทวีวัฒนกุลหรือว่าน้องไมค์อายุ 21 ปี เป็นนิสิตคณะมนุษยศาสตร์สาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณหมอก็แจ้งบอกว่า ตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยครับอาการสาหัสมาก คือแขนขาไม่หักความดันชีพจรตอนมาใหม่ๆเนี่ยยังดีผลการสแกนสมองก็พบว่ากะโหลกร้าวสองข้างสมองบวม ก้านสมองบวมมาก ต่อมาอาการเริ่มแย่ลงความดันโลหิตลดลง ตรวจพบกระดูกไหปลาร้าหักปอดฉีก มีลมออกจากท่อหุ้มปอด หัวใจเริ่มหยุดเต้นแพทย์ต้องปั๊มหัวใจช่วยชีวิตและก็ให้ยากระตุ้น เริ่มมีเลือดออกทางปากและทางจมูกเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าสมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง คณะแพทย์พยายามจะช่วยปั๊มยื้อชีวิตอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นมีเฉพาะหัวใจที่ยังเต้นอยู่แต่เกิดจากการให้ยากระตุ้นจึงคุยกับญาติว่า ไม่สามารถจะช่วยชีวิตน้องใหม่ได้จริงๆคือทั้งคุณพ่อ ทั้งพี่สาวก็ตัดสินใจฮะคือตัดสินใจให้น้องใหม่ไม่ทรมาน จากไปอย่างสงบดีกว่า
หน้าตาน่ารักทีเดียว
ครับหน้าตาดีเลยฮะคือเป็นดาราเป็นนางเอกสบายเลยครับ ก็ท้ายที่สุดญาติก็ตัดสินใจว่าให้หมอหยุดใช้เครื่องช่วย น้องก็ จากไปอย่างสงบเพราะว่าสมองถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงนะครับ ทางคุณพ่อคุณโกวิทวัฒนกุลก็ร้องไห้ยังทำใจไม่ได้นะฮะ คือคุณพ่อเล่าให้ฟังครับบอกว่าหลังจากได้รับแจ้งก็ มากับภรรยาแล้วก็บอก ลูกสาวคนโตบอก ให้รีบมา ก็ภาวนาบอกอย่าให้ลูกเป็นอะไรหนักเลย ขอให้หมอเนี่ยช่วยชีวิตให้สุดความสามารถแต่พอมาถึงโรงพยาบาลก็พบว่าลูกเนี่ยอาการหนักจริงๆคุณหมอก็ช่วยเต็มที่ สุดความสามารถของคุณหมอไม่อยากให้ลูกเนี่ยทรมานจึงตัดสินใจ ยุติการช่วยนะคือหยุดเครื่องทั้งหมดน้องก็จากไป คุณโกวิทก็บอกอย่างนี้ครับบอกว่าผมก็เคยบอกน้องเนี่ยคือลูกสาวคนเล็กเนี่ยเป็นคนห้าวๆ เวลาจะอ่านหนังสือสอบเนี่ยชอบออกไปอ่านนอกบ้านคือไปติว คราวนี้ก็เหมือนกันคือไปติวอ่านหนังสือแถวเมเจอร์รัชโยธินร้านแมคโดนัลล์ พ่อก็เตือนบอกอย่าไปมันดึกแต่น้องก็ต้องไปน้องบอกจะไปก็ไม่รู้จะห้ามยังไงก็เลยต้องปล่อย คุณโกวิทบอกว่าผมเคยบอกเขาตลอดว่าถ้าจะอ่านหนังสือก็ขอให้อ่านที่บ้านแต่เขาก็ไม่ค่อยเชื่อคือลูกของผมจะห้าวๆทำอะไรเชื่อมั่นในตัวเองสูงเมื่อห้ามแล้วไม่เชื่อผมก็ต้องปล่อยไป ลูกจะไปติวหนังสือกันทำอย่างนี้เวลาจะมีสอบซึ่งทุกครั้งที่ไปพ่อแม่จะนอนไม่หลับกลัวลูกเป็นอันตรายเพราะว่าลูกคือแก้วตาดวงใจ ที่ผ่านมาลูกเรียนดีเรียนปี 3 คณะมนุษยศาสตร์เอกการโรงแรมและการท่องเที่ยวเก่งภาษามากเคยไปรับจ็อบเป็นล่ามให้กับหลุยนานี่นักฟุตบอลจากแมนยูที่มาเมืองไทยเมื่อไม่นานมานี้ เขาทำงานหาเงินช่วยเหลือตัวเองได้ผมเองฝากฝังผู้ใหญ่ไว้แล้วถ้าจบ จะให้ทำงานในกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาและผมตั้งใจว่าจะทำหนังเกี่ยวกับมวยไทย และให้เขาเป็นนางเอกเป็นไกด์สาวพาฝรั่งไปดูการต่อยมวยไทย จากการไปครั้งนี้การจากไปครั้งนี้ของลูกผมเสียใจจนพูดอะไรไม่ถูกอยากจะให้เกิดปาฏิหาริย์ให้ลูกฟื้นกลับมา เรื่องที่เกิดขึ้นก็อยากขอเตือนทุกคนว่า ถ้าน้องเรียนหนังสือให้อ่านหนังสือที่บ้าน อย่าติวข้างนอกเลยนี่คุณพ่อเขาบอกแบบนี้ครับส่วนพี่สาว น้องมิ้นเองก็บอกว่า เรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือการเสียชีวิต เป็นเรื่องธรรมดา คือจิตใจเข้มแข็งมากนะฮะก็บอกชีวิตคนเราเกิดมายังไงก็ต้องจากกันเรายึดเขาไว้ไม่ได้เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติมีสติอยู่กับทุกวันง่วงอย่าขับรักษากฎจราจรน้องก็ไปสบายแล้วทราบข่าวตอน 7-8 โมงเช้าก็ตกใจ ก็เมื่อวานยังคุยกับน้องอยู่เลยตอนคุณพ่อมาปลุกบอกว่าน้องเกิดอุบัติเหตุก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรง่ายๆเพราะว่าน้องเป็นคนห้าวๆ ก็เสียใจครับเนี่ยมีเสียงของ พยานนะครับรวมทั้งคุณพ่อครับพี่สาวฮะ
มาผมก็ วิ่งมาดูว่ามันก็หล่นคลุ่มมาแล้ว
คือตกไกลจากตัวเราไหม
ผมว่ายังไม่ถึงครับตกก่อนครับไวกว่า
อ๋อเสียงดังเลยเหรอคะ
เสียงดังคลุ่มเลยครับไวกว่า
แล้วตอนนั้นเห็นคนเจ็บคนตายเขาเป็นยังไงบ้าง
มันหัวออกมันรถเนี่ยมันทับอยู่ หัวออกริมโน้นนะ
ค่ะ แล้วตอนนี้คนผู้ชายยังคนที่ตายนี่เขายังร้องอยู่
ไม่ร้องครับไม่มีเสียงเลยครับไม่มีเสียงร้องเลย
แล้วผู้หญิงอาการเป็นไงบ้างคะ
อาการยังกระแมบกระแมบอยู่ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้สึกตัวแล้ว
ไม่รู้สึกตัว มันได้แต่ไอ้นั่นอย่างเดียวครับ
ตอนนั้น
มันก็ตกนี่แหละกันรถเก๋งนะสองคัน แล้วมอไซค์ก็ลงคลองตรงโน้น แล้วไอ้ตรงกลางมาไม่ทันเขาบอกว่ามีคนหล่นลงไปตาย กับรถชนตรงนี้เหมือนกัน แต่ตรงนี้มันเสียหลักบ่อย ถ้ามาแบบว่าหลักร้อยเนี่ยความเร็วนะ มันจะหลุดโค้งทุกคันเลย ตรงเนี้ย
ตั้งจิตอธิษฐานเต็มที่อุทิศบุญกุศลทั้งหมดทุกภพทุกชาติที่ทำมา ขอให้ช่วยให้ลูกให้พ้นจากวิกฤตในครั้งนี้ สุดท้ายก็ปาฏิหาริย์ก็ไม่มี ท่านที่เป็นพ่อเป็นแม่คงจะ เข้าใจนะครับท่านที่มีลูกแล้วคงจะเข้าใจว่า เหตุการณ์อย่างนี้ เหมือนหัวใจมันจะหลุดออกจากร่างกาย ใจจะขาดครับลูกทุกคนคือแก้วตาดวงใจของผม ชีวิตลูกผู้ชายคนหนึ่งไม่มีอะไรสำคัญยิ่งกว่านี้อีกแล้ว ขอให้การตายของลูกสาวผมครั้งนี้นะครับสอนเพื่อนๆและน้องๆในรุ่นต่อๆไปว่า ค่ำมืด จะอ่านหนังสือจะดูหนังสือจะติวหนังสือ อยู่ที่บ้านดูหนังสือที่บ้านจะดีที่สุดครับอย่าออกไป ชวนกันไป นั่งติวที่ร้านอาหารร้านกาแฟร้านอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้โทษว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะใครนะครับแต่ว่า อยู่บ้านดีที่สุดพ่อแม่ก็สบายใจด้วยแล้วมันเงียบที่สุดดีที่สุดได้ผลที่สุด
ฝากข้อความถึงทุกๆคนแล้วกันค่ะว่า สุดท้ายโลกมันก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้มันก็ต้องเจอเกิดแก่เจ็บตายอย่างน้องนี้ก็แค่ไม่แก่เท่านั้นเองตายก่อน ก็มีสติอยู่กับทุกวันขับรถขับราก็ระมัดระวัง
เรื่องของการไปอ่านหนังสือนอกบ้านวัยรุ่นสมัยนี้จะเป็นเยอะเพราะว่าจะมีกลุ่มเพื่อนจะได้ช่วยกันแลกเปลี่ยนในการติวหนังสือด้วยแต่ก็อย่างที่คุณโกวิทว่าบ้านใครคนใดคนหนึ่งน่าจะปลอดภัยแล้วก็กลับบ้านให้เร็วหน่อย
ครับ อย่าดึกอย่าดื่นเลย
ใช่คุณโกวิทฝากไว้นะคะมาต่อกันที่เรื่องที่ศาลอาญาเมื่อวานคนไปที่ศาลอาญากันเยอะแล้วก็รถติดพอสมควรนะคะศาลอาญาท่านนัดสอบถามนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปช อดีตสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยจำเลยที่2ในคดีร่วมกันก่อการร้ายและพวกรวม24คนกรณีที่มีคนไปยื่นคำร้องต่อศาลอาญาให้มีคำสั่งเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะกรณีที่ว่าทั้ง24คนเนี่ยมีพฤติการเข้าข่ายผิดเงื่อนไขการให้ประกันตัวไปขึ้นเวทีปราศัยที่หน้ารัฐสภากล่าวโจมตีพาดพิงข่มขู่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะเมื่อวานนี้ศาลออกนั่งบัลลังก์ตั้งแต่ช่วง 9 นาฬิกาเศษในเวลาต่อมาช่วงบ่าย 15 นาฬิกา 20 นาทีผู้พิพากษาพร้อมองค์คณะออกนั่งบัลลังก์ก็อ่านรายงานนะคะศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่านายยศวริชชูกล่อมจำเลยที่7ร้องขอให้เลื่อนการไต่สวนออกไปค่ะเพราะว่าจะนำพยานบุคคลมานะคะว่าจำเลยไม่ได้มีเจตนากระทำการฝ่าฝืนเงื่อนไขการประกันแล้วก็จะขอเวลาตรวจสอบแผ่นซีดีที่ผู้ร้องนำมายื่นเป็นหลักฐานด้วยศาลท่านเห็นว่าเพื่อเป็นการให้โอกาสจำเลยที่7ได้ต่อสู้คดีอย่างเต็มที่จึงเห็นสมควรให้เลื่อนคดีในส่วนของจำเลยที่7นะคะไปเป็น 22 สิงหาคม 9 นาฬิกาแล้วรับฟังคำสั่งของจำเลยทุกคนวันที่ 22 เหมือนกันเลยค่ะ 15 นาฬิกายกเว้นจำเลยที่เป็นสส 5 คนให้เลื่อนการซักถามเป็น 29 พฤศจิกายนเพราะว่าให้หมดสมัยประชุมสภาซะก่อนปิดสมัยประชุมสภาแล้วเดี๋ยว
ครับ
29 พฤศจิกายนมาฟังคำสั่งในส่วนของคนที่เป็นสสอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ เอาละครับหมดเวลานะครับแก้ไขข้อมูลนิดหนึ่งนะฮะน้องเล็กชนาทิพย์แพ้สเปนใช่ไหมแพ้สเปนก็สเปนรู้สึกจะได้เหรียญเงินนะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวน้องเล็กได้เหรียญทองแดงนะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อมารีวัฒนกุลค่ะชื่อเล่นชื่อมา
Down, so beautiful, top of the line, so unusual, words can't define. Running through my mind all day.
เรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะคณะมนุษยศาสตร์ การเดินทางและการท่องเที่ยว
So unusual.